วันหยุดยาวปีใหม่นี้ไปเที่ยวไหนกันไหม ถ้าไปมาเช็คทางด่วนมอเตอร์เวย์ให้ขึ้นฟรี มาเลย เริ่มเลยตอนนี้ ขึ้นทางด่วนฟรี มอเตอร์เวย์สองเส้นทาง ได้แก่ มอเตอร์เวย์หมายเลข เจ็ด กรุงเทพถึงเมืองพัทยา มอเตอร์เวย์หมายเลข เก้า สายวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ถนนกาญจนาภิเษก ตอนบางปะอินถึงบางพลี และตอนพระประแดงถึงบางแค ช่วงพระประแดงถึงต่างระดับบางขุนเทียน เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกหก เวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาที ถึงวันที่ สาม มกราคม หกเจ็ด เวลาเที่ยงคืน ตั้งเจ็ดวันเลยนะ จดไว้ด้วยล่ะ ยกเว้นค่าผ่านทางบุรพาวิถี และทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีถึงสุขสวัสดิ์ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกหก เวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาที ถึงวันที่ สาม มกราคม หกเจ็ด เวลาเที่ยงคืน ตั้งเจ็ดวันเลยนะ ต้องหาเวลาไปเที่ยวแล้วแหละ ต่อมาเป็นการยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษเฉลิมมหานคร ทางพิเศษศรีรัตน์ และทางพิเศษอุดรรัถยา เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกหก เวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาที ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม หกเจ็ด เวลาเที่ยงคืน เป็นเวลาสองวัน ช้าหมดอดขึ้นฟรีนะ ใครที่กำลังวางแผนเดินทางกลับบ้านแถบภาคอีสาน มีการเปิดมอเตอร์เวย์หมายเลข หก จากทางปากช่องถึงเลี่ยงเมืองนครราชสีมา เปิดให้บริการ สี่ ช่องจราจรแบบจุกๆไปกลับ ระยะทาง เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่เก้าสาม กิโลเมตร เฉพาะรถยนต์สี่ล้อเท่านั้นนะ แล้วมีบริการห้องน้ำหนึ่งจุด คือช่วงปากช่องถึงสี่คิ้ว กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ทางทิศทางขาเข้าและขาออกเลยนะ มีการเปิดให้ทดลองวิ่งฟรีบนมอเตอร์เวย์หมายเลข แปดสิบเอ็ด บางใหญ่ถึงกาญจนบุรี และช่วงด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกถึงด่านกาญจนบุรีเป็นระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตรเลยนะ แนะนำเส้นทางเดินทางเลี่ยงรถติดช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เส้นทางที่จะเดินทางไปภาคอีสาน สามารถใช้ทางหลวง สามศูนย์สี่ ฉะเชิงเทราถึงกบินทร์บุรี มอเตอร์เวย์หมายเลข หก ปากช่องสีคิ้ว ข้ามทะเลสอ เส้นที่จะไปภาคเหนือสามารถใช้ทางหลวง สามสี่ศูนย์ บางบัวทองชัยนาท และเส้นทางที่จะไปภาคตะวันออก สามารถใช้ทางหลวง สาม สุขุมวิท ทางหลวง สามสิบสี่ บางนาตราด เป็นเส้นทางเลี่ยงได้นะ